โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี นับเป็นสถาบันการศึกษา ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดพิษณุโลก โดยได้พัฒนาคุณภาพด้านวิชาการ ควบคู่กับการส่งเสริมคุณธรรมให้กับนักเรียน มาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลากว่า1 ศตวรรษ ประวัติความเป็นมา โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีพฤศจิกายน พุทธศักราช 2466 มีเนื้อที่เริ่มแรกประมาณ 16 ไร่ ตั้งอยู่บนฝั่งด้านทิศตะวันออกของแม่น้ำน่าน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2507 กระทรวงการคลัง อนุญาตให้ใช้ที่ดินของเรือนจำจังหวัดพิษณุโลก เพิ่มเติมอีก 10 ไร่เศษ ทำให้โรงเรียนสามารถขยายชั้นเรียน และรับนักเรียนได้เพิ่มขึ้น บนเนื้อที่ทั้งหมด 29 ไร่ 1 งาน 45 ตารางวา โดยมีถนนพระองค์ดำเป็นถนนขั้นกลางระหว่างโรงเรียนทั้งสองฝั่ง ตลอดระยะเวลากว่า 100 ปี โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี มีผู้บริหารตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันรวม 15 ท่าน แบ่งเป็น 3 ยุคการบริหารดังนี้ ยุคที่ 1 ยุคก่อร่างสร้างปึกแผ่น พุทธศักราช 2466 ถึง 2468 มีนางชำนาญขบวนการสอน หรือนวลสุขุมารนันท์เป็นผู้บริหารท่านแรก พุทธศักราช 2468 ถึง 2486 นางสาวสังวาลสุขโรจน์ พุทธศักราช 2486 ถึง 2490 นางสาวยุพิน นาคสวัสดิ์ พุทธศักราช 2490 ถึง 2497 นางเฉลิมวงศ์โชติกุญชร พุทธศักราช 2497 ถึง 2498 นางสาวประเยา รังสิคุต ยุคที่สอง พัฒนาเด่นชัดมัธยมศึกษา พุทธศักราช 2498 ถึง 2528 นางบุญเรือน เอี่ยมสกุล พุทธศักราช 2528 ถึง 2533 นางถนัดมุกดาลอย พุทธศักราช 2534 ถึง 2536 นางสาวศิวพรก้อนบาง ยุคที่ 3 ยุคก้าวไปข้างหน้าสู่มาตรฐานสากล ปีพุทธศักราช 2536 ถึง 2543 นางประสบศรีเตมียบุตร พุทธศักราช 2543 ถึง 2553 ดร.สุมนา พุ่มประพาน พุทธศักราช 2553 ถึง 2559 ดร.จิตราพรใยศิลป์ พุทธศักราช 2559 ถึง 2562 ดร.พยัพ อนันนิน พุทธศักราช 2562 ถึง 2563 ดร.ศักดา สินมา พุทธศักราช 2563 ถึง 2565 ดร.สุรสิทธิ์ ลาภอินทรีย์ พุทธศักราช 2565 จนถึงปัจจุบัน ดร.อุไร ปัญญาสิทธิ์ ปัจจุบัน โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี เปิดสอนนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นนักเรียนหญิงล้วน และในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เป็นระบบสหศึกษา มีพระสรัสวดี เทพีแห่งปัญญา เป็นตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน สีประจำโรงเรียน กรมท่า ขาว คติธรรมประจำโรงเรียน นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่าง เสมอด้วยปัญญาไม่มี อัตลักษณ์ของนักเรียน ประพฤติดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง โรงเรียน จัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรแกนกลาง พุทธศักราช 2551 โดยออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับโรงเรียนมาตรฐานสากล มีการปรับปรุงหลักสูตรในทุกปีการศึกษา นอกจากนี้ยังจัดโครงการห้องเรียนพิเศษ ดังนี้ โครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม Science Mathematics Technology and Environment SMTE ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 โครงการห้องเรียนพิเศษ โดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อ English Program EP เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการห้องเรียนพิเศษ โดยใช้ภาษาอังกฤษแบบเข้ม Intensive English Program IEP เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงการห้องเรียนพิเศษ Education Hub โปรแกรมวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ 2 ภาษา Science Mathematics Bilingual Program SMBP เปิดสอนให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่สามารถเรียนโปรแกรมวิทย์ คณิต ด้วยภาษาอังกฤษ นอกจากนี้ โรงเรียนได้จัดให้นักเรียนทุกคน เรียนภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติเจ้าของภาษา เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนใช้ภาษาอังกฤษอย่างมีประสิทธิภาพ และยังเปิดสอนภาษาต่างประเทศที่สอง ได้แก่ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น และภาษาฝรั่งเศส การพัฒนาทักษะของนักเรียน นับเป็นหัวใจสำคัญของการจัดการศึกษา โรงเรียนจึงได้จัดศูนย์การเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ เพื่อให้นักเรียนใช้เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้า และจัดกิจกรรม เสริมหลักสูตร เพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ มีศูนย์อนุรักษ์พันธุกรรมพืช ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นับเป็นแหล่งศึกษาดูงานสำหรับโรงเรียนที่สนใจทั่วประเทศ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติครบ 6 รอบพระชนมพรรษา ถือเป็นต้นแบบการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ตอบสนองการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning และบูรณาการฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในด้านภูมิทัศน์ ได้มีการจัดสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนให้สะอาดร่มรื่นสวยงามและปลอดภัย เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการเรียนรู้ และการเรียนการสอน เป็นอุทยานการศึกษา ในส่วนของการสร้างเสริมคุณลักษณะที่พึงประสงค์แก่นักเรียนนั้น โรงเรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อพัฒนานักเรียน ให้เป็นคนเก่ง คนดี มีคุณภาพ มีความสุขทั้งด้านร่างกาย จิตใจ ตลอดจนมีค่านิยมที่ดีงาม สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคม ได้อย่างปลอดภัย ส่งเสริมกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสังคม และสาธารณประโยชน์ จากความมุ่งมั่นทุ่มเท ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของผู้บริหาร ประกอบกับความรู้ความสามารถของบุคลากร อีกทั้งโรงเรียน ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจาก3องค์กรหลัก คือ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีท่านสมศักดิ์พุ่มสรุตเป็นประธานกรรมการ สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี ซึ่งมีท่านสมพงษ์อรุณโรจน์ปัญญา เป็นนายกสมาคมคนปัจจุบัน และสมาคมศิษย์เก่าเฉลิมขวัญสตรี โดยมีท่านประสบศรีเตมียบุตร เป็นนายกสมาคม ส่งผลให้โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี ประสบผลสำเร็จสูงสุด เป็นโรงเรียนยอดนิยมของชาวจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียง มีผลงานในระดับประเทศ ระดับนานาชาติ มาอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า1 ศตวรรษ ผลงานภาคภูมิใจ เกียรติประวัติที่สร้างความภาคภูมิใจ และเป็นเกียรติยศสูงสุดของชาวเฉลิมขวัญสตรีได้แก่ การเสด็จมาเยือนโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีถึง2 ครั้ง ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อปีพุทธศักราช 2543 เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดศูนย์ศิลปวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ ครบ6 รอบพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ครั้งที่สอง ในปีพุทธศักราช 2550 เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ 50 พรรษา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ เป็นโรงเรียนรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ถึง 8 ครั้ง และในปีพุทธศักราช 2553 ได้รับโล่ทองคำพระราชทาน ในฐานะโรงเรียน ที่จัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษา ได้อย่างมีคุณภาพดีเยี่ยม จนได้รับรางวัลพระราชทาน 3 ครั้งติดต่อกันภายใน 10 ปี นับเป็นความภาคภูมิใจอันยิ่งใหญ่ ของชาวเฉลิมขวัญสตรีทุกคนในปีพุทธศักราช 2552 ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนขั้นที่ 2 เกียรติบัตรแห่งการเข้าสู่สถานภาพสถานศึกษา อบรมสั่งสอนเบ็ดเสร็จ บนฐานงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นเกียรติอันสูงสุดในการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน นำไปสู่การเป็นแบบอย่างให้แก่โรงเรียน และหน่วยงานที่เข้าร่วมสนองพระราชดำริทั่วประเทศ เป็นโรงเรียนที่ได้รับเครื่องหมายมาตรฐานสากล ถึง2รหัส ได้แก่ ISO 14001 ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม ISO 9002 ด้านการบริหารคุณภาพ นอกจากนี้ ยังได้รับรางวัล ด้านบริหารจัดการโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ในระดับชาติอย่างต่อเนื่อง เช่น รางวัล SCQA รางวัล OBEC QA รางวัล IQA Award เป็นต้น ผลงานด้านผู้เรียน นักเรียนโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี เป็นผลผลิตของโรงเรียน ที่น่าภาคภูมิใจ โดยมีผลการแข่งขัน มีผลการสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาสูงสุดในเขตภาคเหนือตอนล่าง มีนักเรียนได้รับรางวัลพระราชทานถึงปัจจุบันจำนวน 10 คน ปีพุทธศักราช 2556 ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันดาราศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ ครั้งที่ 18 ณ ประเทศลิทัวเนีย ปีพุทธศักราช 2558 ปีพุทธศักราช 2562 และปีพุทธศักราช 2566 นักเรียนได้รับคัดเลือกให้เดินทางไปศึกษาดูงานที่เซิร์น ณ สมาพันธรัฐสวิส ปีพุทธศักราช 2565 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การพูดสุนทรพจน์ภาษาญี่ปุ่นระดับนานาชาติ ในทุกปีการศึกษาจะมีนักเรียนที่ได้รับรางวัลโครงงานและสิ่งประดิษฐ์ต่างๆในระดับประเทศและระดับนานาชาติ ผลงานครูผู้สอน ครูได้รับยกย่องและได้รับรางวัลระดับประเทศ เช่น รางวัลครูสดุดี รางวัลครูดีในดวงใจ รางวัลโอเบกอวอร์ด และรางวัลครูที่ปรึกษาการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ทั้งระดับชาติและนานาชาติ ชาวเฉลิมขวัญสตรีทุกคน จึงมีความภาคภูมิใจในความเป็นลูกพระสรัสวดี และจะร่วมใจรวมพลังมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ ให้เป็นสถาบันการศึกษาที่เป็นเกียรติยศ เป็นความภาคภูมิใจ และเป็นศักดิ์ศรีของจังหวัดพิษณุโลกตลอดไป
เฉลิมขวัญสตรี พระคุณนี้แนบในจิตใจ โรงเรียนสตรีประจำมณฑลพิษณุโลกเลิกไกลจดจารึกไว้โบราณนานมา เฉลิมขวัญสตรี แหล่งโรงเรียนนี้บ่มเพาะวิทยา สั่งสมชื่อเสียงหลักวิชาการลำเลิศสืบมา แหล่งการศึกษาของคุณสตรีจวบ100 ปีแห่งความภูมิใจ